เอาจะหยุดพูดทำไมวะ <laughs> อุ้ยเขาไปเร็วมากเลยอ่ะเราเดิน ทันละทันละทันละ เอ้าโอ้โห
ใจใช้เงินของเขาเท่าไหร่
จะมีใครมาเล่นกับเราอีกปะเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปเล่นอีกอ่ะ
สวัสดีครับ
พี่ไม่ใช้ iPhone นี่ไม่ถูก iPhone
บทไหน
ไม่รู้ตัวเล็กน่ารักดี
เอ้า
แล้วมันเจ็บ
โหลดโปไม่ได้
เอ๊ะ
ใช่มันโหลดโปรไม่ได้มันโหลดอะไรไม่ได้เลยพี่
เอ๊ะเมื่อกี้ทำไมมันวาร์ปได้นะ
จะโหลดเพลงคือต้องซื้อเอาก็ได้อะ
ผมต้องใช้โทรศัพท์เก่าของผม Oppo F11 Pro
เนี่ย สวัสดีครับ ว่าไงครับผม
สวัสดี
เหรอฟอย่าเฟย่า
ว่า
ใช่ปะ
ไหนอะ
เล่นอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
เกมนี้เกมนี้
โอยู
อ๋อ อันนี้ใช่ไหมเออเข้ามา มาทุกคนมาเพื่อนมาคอมอน
อุ้ยเขาใจดีจังเลยอ่ะเขาใจดีมากเลยอ่ะ
นี่เข้ามานี่ไง
เออ อยู่ปะเนี่ยยังอยู่อยู่ทุกคน
ลาลา
ไซลาอิสลามิลาอิสลา ไม่เกี่ยวกันเลย น้องน่ารักมากเลยอ่ะผมแดงอ่ะ เขา create อยู่เนี่ย ยังอยู่กันไหมอยู่นี่หว่า กันหายใจตามอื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 ม <laughs> ลา เอ้าไปพวกกันไปกันหมดละ เรามันคนเก่งอ่ะ แต่ดูใกล้ๆกันหล่ออยู่นะ yes ได้
สวย
18 บาทเหรอ
เฟย่าดีมันเล่นว่าทำไมเด็กออกไงเดี๋ยวทีนี้
ก็ให้มันฆ่าไงพี่
เดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วย
เอา
โอเคเดี๋ยวไปมันฆ่า เก้าเห็นเก้าเล่น
เอ้า
ไทยบ้านครับไทยบ้าน ไทยบ้านครับเป็นคนไทยบ้าน
เสียงคุณหล่อมากเลยอะเสียงผมอยากใส่กระโปรง
ไทยบ้านครับไทยบ้าน
สวัสดีครับ
เรื่องญี่ปุ่น
เออมีคนเขาอยากฟังเรื่องผีอ่ะใครใจดีเล่าให้เขาฟังหน่อยใจดีเล่า
ผีญี่ปุ่นปะ
ผมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับผม
โอ้ทำไมคนกลุ่มนี้เขาใจดีกันจังเลย
อ่ะพร้อมละรู้
ผมจะเล่าให้ฟังผมมีอยู่เรื่องหนึ่ง
มีวันหนึ่ง
คือมันมีวันหนึ่งอ่ะผมไปไอ้นี่ไว้ไปโรงเรียน
ผมจะไปใส่เบ็ดกับอาผมอะ แล้วนี้ผมก็เจอผีอะ
ทีเนี้ยเพื่อนแล้วถามว่า เฮ้ย
เขาจะมาไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ผมก็
เป็นมึงทำไมมีคนเดินตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนได้กูหนวกหูไล่สัตว์แป๊บนึงเดี๋ยว
บอกว่าเฮ้ยกูมาคนเดียว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอื้อหือ
เฮียอะไรเนี่ย เสียงว่าเสียงดังที่หายเสียงอะไรเหมือนเสียงมันตีกันอยู่อะมาเรามาฟัง
เอากูหนีไปไหนไม่ฟังต่อ ผมจะเล่าให้ฟังครับ คือมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยผมไปโรงเรียนแล้วเพื่อนเขาก็
โอ้ย
สังเกตเห็นว่ามีคนน่ะเดินตามหลังผม
กลางเป้าเลย
ผมก็บอกว่าเฮ้ย ไม่เห็นมีใครเลย ผมมาคนเดียวนะ บอกว่าเฮ้ยกูเห็นนะมาใครไม่รู้อ่ะผู้หญิงปะเอ้ยปะ
นายคิดเอง
น่า
เอ้ยรู้แล้ว เออครับครับ
แล้วทีนี้นะ
เจอใน
คือ
มันก็
ความฝัน
มุมมองนี้เหมือนเราเตี้ยเลยอะ
ผมก็เลยไม่เอะใจอะไรผมก็เลยเดินต่อไปเว้ยแล้วมันก็มีเสียงเดินตาม ผมก็ตกใจผมก็รีบหันไปดูเลย
โอ้ย
อ๋อหมาเดินตาม ผมก็ไม่เอะใจ
ไอ้สารเล่า
วัยรุ่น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 ทำอะไรอยู่วัยรุ่น
โอ๊ย
โอ้ยหลายคนเลย